And she says, I wish that I could be like the cool kids, 'cause all the cool kids, they seem to fit.
เอานะฮะก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมโอเคนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผมเองนะครับผม SeeKerTV นั่นเองนะฮะก็อยู่กับผมอีกแล้วนะเป็น map นะวันนี้ผมจะมารีวิว map ว่า ขออนุญาตปิดเน็ตแป๊บ <laughs> โอเคนะก็วันนี้ก็จะมารีวิว map ดูก็รู้นะมันคือ map อะไรนะฮะดูมันคือเขาวงกตนั่นเองโอ้ my god เลยทีเดียวนะฮะตรงนี้ก็มีพวก เครดิตของคนทำอะไรพวกนี้นะฮะก็อย่าลืมมาเล่นของเขานะฮะก็ map by Master Evil นะครับผมก็ อ่านแค่นี้พอนะฮะแล้วก็มาอ่านเองนะฮะก็ แบบนี้คือ แบบว่าเล่น <laughs> ไอ้เหี้ยกูจะเดินออกไปได้ไหมเนี่ยดูดิ โคตรใหญ่นะฮะ โอ้โหนะไอ้นี่ผมว่าสร้างดีมากเลยนะกันแบบว่า กันเกียร์นะเวลาเราทุบกวดมันก็จะตกลงมาตกมาอย่างนี้เลยนะอย่างเงี้ย เห็นไหมฮะมัน คือมันดีมากเลยนะมันกันเกียนได้มากเลยนะก็ นะนอกจากเราจะทุบพื้นแค่นั้นแหละนะเขาไม่กันเรื่องนี้เรื่องเดียวนะครับผมนะ เดี๋ยวหากวดแป๊บ กวดโอเคนี่ไง โอเคนะฮะ คือแบบว่าเล่นแบบหมดเซิร์ฟเวอร์นี่คือ เล่นทั้งวันมั้งเนี่ยกว่าจะออกได้นะครับผมนะก็ โอ้ก็ แบบโคตรใหญ่นะฮะ แม่งเดินทีนึงกูแม่งหลงแน่นอนนะฮะ นะก็ ใครที่อยากเล่นแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมก็ดาวน์โหลดกันเลยนะครับผมนะก็สำหรับวันนี้นะฮะผมก็ต้องขอลากันไปก่อนนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์หรือกด Subscribe กันด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะครับผมบ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าเย่ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบหนีไปไหนรบกวนช่วยกด Subscribe หรือว่ากด ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะครับผมโอเคนะฮะก็ขอบคุณพระคุณมากนะฮะก็ที่กดนะครับผมบาย